ทะเล อุ้ยน้ำมีสีเขียวเลย น้ำมีสีเขียวมรกต ร่มรื่นดีจริงๆอากาศเย็นสบายน้ำสีเขียวเลย นี่วันหยุดว่างๆมาเที่ยวกันนะครับทะเลสาบทุ่งกุลา บรรยากาศดีน้ำสีเขียว เช้าบรรยากาศดีมากเลยทะเลสาบที่นี่น้ำใสมากครับ อืมมองเห็นเม็ดทรายเลย มีสาหร่ายด้วยนี่ใสมากน้ำเขียวน้ำทะเลเลย นี่ ว้าว จ้าสวัสดีจ้าคุณแม่ วันนี้พาคุณแม่นางฟ้ารถแห่ออกเที่ยวอีกแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ทะเลสาบทุ่งกุลาครับ เป้าหมายไปทางต่อไปสวนอินทผลัมทุ่งกุลา ตอนนี้แวะทะเลสาบแป๊บหนึ่งทะเลสาบบ้านเรา นี่ไงยังครับยังไม่นั่งครับ ยังไม่ได้เวลาอาหารเลย ร้านอาหารแต่ละแพที่มาโบกรถนี่เข้าเทียบ ที่จอด ยังจ้ายังจ้ายังไม่หิวจ้า